ค่ะสถานการณ์ทุกวันนี้นะคะประเทศไทยยังมีผู้ติดเชื้อใหม่ประมาณปีละประมาณ 10,000 คนนะคะซึ่งใน 10,000 คนนี้เนี่ยค่ะเราทราบกัน ดีว่าประมาณ 40% เนี่ยนะคะก็เกิดในกลุ่มผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยอีก 40% ก็ยังคงเกิดในกลุ่ม ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะก็คือแปลว่าจากแฟนกันจากสามีภรรยากันเนี่ยค่ะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดเชื้อ HIV นะคะโดยที่ไม่ได้รู้สถานะของตัวเองหรือว่าไม่ได้มีการป้องกันอย่างดีเนี่ยค่ะก็สามารถจะทำให้เกิดผู้ติดเชื้อรายใหม่ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนที่ใกล้ตัวเป็นคนที่เขารักเนี่ยค่ะขึ้นมาได้นะคะความสำคัญของ วันเอดส์โลกในปีนี้เนี่ยค่ะเราถึงอยากที่จะพยายามให้ทุกๆคนนะคะที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อ HIV ได้ก้าวออกมานะคะแล้วก็ตรวจหาการติดเชื้อ HIV ของตัวเองเพื่อที่จะได้รู้สถานะการติดเชื้อของตัวเองนะคะถึงผลจะเป็นลบเราก็จะสามารถป้องกันตัวเองให้เป็นลบตลอดไปได้แม้ผลจะเป็นบวกนะคะเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประโยชน์ทั้งในการที่จะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยค่ะยืนยาวได้เทียบเคียงเหมือนคนปกตินะคะในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาตัวเองนี้เนี่ยก็จะมีผลพลอยได้ในการที่จะลดจำนวนเชื้อไวรัสในตัวเองแล้วก็ป้องกันไม่ให้เชื้อถ่ายทอดไปยังคนอื่นได้ด้วยค่ะ